และเดือนมีนามาถึงแล้วบ่มีแววอ้ายสิพอ หลอกให้นางแต่งสุดสีโกโกไว้ค่อยท่าเท่าแก่มา แลมสองคำแล้วนะ อายไปอยู่ทั้งใดหา เอ่ย และสร้างเป็นคนลืมไว้บ่จำซ้ำมอนองว่าเขาว่าใจไปมันสาวพนวนกำขอนแก่นสาวชุมแพ้ได้นางแงนพ้อยท่าตั้งถึงเดือน น้ำใจชายโหดเหี้ยมคือผีป้านาซาตาง ทรมานใจหญิงสร้างมาจริงคือคำ เบาสาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปราบแดงแม่ฮันนี่สารพรุ่งนี้จงเปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอให้ทุกคนเฮงรวยปังๆพระแม่ฮันนี่ให้โชคให้ลาภถ้าดวงวิญญาณตรงนี้ขอให้เปิดทิศเปิดทางให้ทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ วันนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับเรามาที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับพี่น้องครับ
ยินดีต้อนรับจ้ะพี่น้ำแดงน้ำเปล่ามาลัยนะคะ
มาแน่นอนตามเราคำโค้งครับพี่น้องครับ
มาลัยพร้อมธูป 20 บาทครับ มาวันนี้มาศาลแม่ฮันนี่ศรีสาร
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
จ้ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้
วันนี้มาไหว้ขอแม่ฮันนี่ขอตำลาวเนาะวันจันทร์
เออใช่
จ้ะโชคใหญ่ขอไปแล้วมีน้ำแดงน้ำเปล่ามีพวงมาลัยนะคะ
ครับ
แบบนี้นะคะ
ครับครับผม
นี่จ้ะของไหว้เพิ่นเนาะ วันนี้ก็มาขอโชคลาภกับแม่ฮันนี่ศรีสารขอให้ปังๆเฮงรวยนะคะ
ในทุกไทย วันนี้เราจะมีน้ำแดงเนาะ น้ำแดงน้ำเปล่า พวงมาลัย ครับพี่น้องครับตามมาตามไปครับพี่น้องครับ ตามเราคำโค้งว่า
วันนี้มาขอโชคลาภวันนี้ขอตำลาวใช่ไหมคะ
ครับผม
วันจันทร์ขอทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะเดินเข้าด้านในเลยจ้ะ
อ่ะ
นุ่น ดูลูกค้าทางนู้นเลยแต่ยายดูเอง ลูกค้าทางนู้น
พี่น้อง
บอกว่าลูกดูลูกค้าทางนู้นหันไปด้านนู้น ลอตเตอรี่เดี๋ยวยายดูเองไปนั่งดู
พี่น้องครับเป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ เราจะมาขอตำเล่าคำโค้งวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568ครับพี่น้องครับอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้อง
จากวันนี้ก็วันวาเลนไทน์เพิ่งผ่านไปเนาะวันเสียชีวิตของแม่ฮันนี่วันที่ 26 กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้การเลขวันวาเลนไทน์ก็ 14 พ.ศ. 2514แม่ฮันนี่เกิดเป็นลูกคนที่ 14 ขอให้ทุกคนปังๆเฮงรวยๆวันนี้มาขอตำลาวนะคะขอได้3ตัวตรงๆขอกี่ตัวคะ
3ตัว2ตัว
จ้า3ตัวตรงขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานให้ประสบความสำเร็จมั่งมีสีสุขร่ำรวยนะจ๊ะ ไปมาทางนี้
เป็นยังไง ตามมาครับพี่น้องครับตามมา
สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารวันนี้มาขอโชคลาภวันนี้ขอให้เปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยๆเด้อ อ่ะเอาลูกปิงปอง
ครับพี่น้องครับให้ น้องจุดธูป เสี่ยงทายนะครับพี่น้องครับ จุดธูปขอโชค ให้ศาลนั้นนี่ ครับพี่น้องครับ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568ครับพี่น้องครับตำเล่าคำโคก
3ตัวตรงๆวันนี้ขอกับแม่ฮันนี่ศรีสาร สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารมื้อนี้เพิ่นบอกว่ามาขอตำลาวเป็นวันจันทร์ขอได้3ตัวตรงๆขอให้เฮงรวยปังๆขอได้แต่สิ่งดีๆจุดนี้ตรงนี้ขอเปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภหูทิพตาทิพเปิดที่เปิดทางให้เพื่อนด้วยนะคะ วางไว้แล้วนะฝากเอาลูกปิงปอง
ลูกปิงปองครับพี่น้องครับ
ปิงปองนะคะ
ตามมาครับตามมาครับ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารวันนี้เพื่อนบอกว่ามาขอตำลาวนะวันจันทร์ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวย
มันมาหนึ่งเด้อ
หนึ่ง
โอ้หนึ่งครับพี่น้องครับตัวแรกหนึ่ง
เลขหนึ่ง
12
12งามมาก
เลขสองตัว12นะคะ
ครับ
12 12เลขวันเสียชีวิตแม่ฮันนี่ด้วย ทีนี้เลขสามตัว3
อืม
8
อืม38
6
386
386 386
ตัวชัดๆได้ไหม ตัวชัด
1 2อันนี้เลขวันจากไปของแม่ฮันนี่ศรีสารนะเพิ่นจากไปอายุ21ปี เพิ่นตายอายุ21ปีนะคะแม่ฮันนี่ศรีสาร้
ๆโอ
จ้ะแต่คนนี้ชอบเลขใหญ่พวกนี้ชอบ 21หมักแหงจริง
อืม 21เลย
ใช่เลขวันเสียชีวิตเพราะวันที่26เราก็จะทำบุญหาแม่ฮันนี่ศรีสาร
อืม
ตายวันที่26อายุ21ปี
โอ
หลัก้กิโล226เกิดวันที่22มีแต่เลข2ทั้งนั้น
อืม
จ้ะ
เอาลุ้นเลขสามตัว
จ้ะ
ให้มีนอนสรุปเลขสามตัวอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เลขสามตัวก็คือ386
เลขหกหาชัดๆได้ไหมหกไม่ชัด
386 6มันไม่ชัด6ไม่ชัด6อยู่ไหนเนาะ
อืม
เอา6ไปนี้ก็ได้
386เนาะ
386
เอารอลุ้นธูป ว่าจะตรงกันกับเลขปิงปองไหม
จ้ะ386แล้วก็12
1221นะ
จ้ะใช่
เราลุ้นเลขธูปค่ะ
ค่ะเราลุ้นเลขธูปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูเลขธูป
เลขสี่โผล่มาแล้วครับพี่น้องครับชัดเจนเนาะ เลขสี่
ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารเมื่อนี้ก็มาขอโชคลาภตรงนี้ขอเปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเมื่ออื่นสิเข้าตำลาวหรือตำไทยวันจันทร์พรุ่งนี้เลขโชคลาภก้อนใหญ่ๆก็ขอให้เบิ่งได้แต่สิ่งดีๆขอให้เปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภ
อืม
ที่จะเห็นค่ะ ขนาดโรงเรียนมา300 เมตร
สาธุสาธุ
ลาเดือนมีนามาถึงแล้วบ่มีแววอายสิพอ หลอกให้นางแต่งสุดสีโกโกไว้ค่อยท่าเท่าแก่มา
อืม
แลมสองคำแล้วนะ อายไปอยู่ทั้งใดหา เอ่ย และสร้างเป็นคนลืมไว้บ่จำซ้ำมอนองว่าเขาว่าใจไปมันสาวพนวนกำขอนแก่นสาวชุมแพ้ได้นางแงนคอยท่าตั้งครึ่งเดือน น้ำใจชายโหดเหี้ยมคือผีป้านาซาตาง ทรมานใจหญิงสร้างมาจริงคือคำ เว้าสาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่นี่สารพรุ่งนี้จงเปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอให้ทุกคนเฮงรวยปังๆพระแม่ฮันนี่ให้โชคให้ลาภถ้าดวงวิญญาณตรงนี้ขอให้เปิดที่เปิดทางให้ทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
อืมสาธุสาธุ1 2 1
6
ตัวไหนเนาะ
10เหรอ
ลูกดูบ่ชัดเจน
5 6 0
60
6 0 ใช่ไหมคะ
ขอให้ปังๆเฮงรวยๆขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆอยู่ในวันนี้ตรงนี้ขอให้เปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภวันที่ 26 กุมภาพันธ์เป็นวันเสียชีวิตของแม่ฮันนี่ศรีอีสานปู่ดำกับคุณยายปากแดงองค์พระแม่ธรณีตรงนี้ห้าหูสีตาจงเปิดที่เปิดทางขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
0
0 6 0 6 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4
โอ้ ดูไม่ถูกเลย
1 2 3 4 5
51
1ใช่ไหมคะ051
เดี๋ยวไปเอาปากกามาให้
เดี๋ยวเอาปากกาเขียนได้เขียนดีกว่า
แต่ให้เมียเขียนให้เลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เอาสักครู่ครับ เมียมาสิง ร่างเมียนอมนะพี่น้อง แต่เป็นหนึ่งได้ลูกหลานปึก คุณแม่เอ้ย อยากให้คุณแม่เขียนให้เลย
จริงๆใส่ ไม่จะหล่น
เดี๋ยวคุณแม่บอกอีกครั้งหนึ่ง
อานับ 1 2 3 4 5 6
6 6 0
สาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยแม่ฮันนี่เสียชีวิตอายุ 21 ปีเกิดวันที่ 22 ตุลาคมขอให้ทุกคนเฮงรวยปังๆขอให้ได้แต่สิ่งดีๆนะคะแม่ฮันนี่นับให้แล้วขอให้ทุกคนรวยๆพรุ่งนี้ปังๆวันที่ 26 ตุลาคมนี้มาตักบาตรด้วยกันพระ9รูป นี่แหละคนนี้ร่างคนนี้ทำบุญพระ9รูปขอทุกคนได้แต่สิ่งดีแล้วเลิกถึงแม่ฮันนี่ศรีสารกับคนเสียชีวิตตรงนี้ถ้าดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้จงรับรู้ได้ว่าเราทำได้แต่สิ่งดีมีบาทหนึ่ง2 บาทร่วมบุญกันได้เราทำด้วยใจให้เท่าไหร่ก็ได้บาทหนึ่งก็ได้สลึงหนึ่งก็ได้เราไม่ได้คิดอะไรมากมายขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขอะไรรักแม่ฮันนี่ศรีอีสานขอให้ทุกคนรวยๆนะคะขอบคุณ
เฮงปังครับขอบคุณแม่น้องมากเลยครับ
ค่ะ
ไปแล้ว
โอ้ครับพี่น้องครับ ตรงกับทูบเลขทูบเลย
ไปแล้ว
เดี๋ยวของเกี่ยวกับถ่ายรูปมาให้เดี๋ยว
ตรงกับเลขทูบเลยครับพี่น้องครับ421จุดทูบได้1จับปิงปองได้2112ครับพี่น้องครับเรื่องที่บังเอิญมาจากจันจริงๆครับพี่น้องครับ
เด้อ ตรงนี้พระองค์แม่ธรณีตรงนี้จงเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยเดือนนี้เป็นเดือนเสียชีวิตของฮันนี่ศรีสารกับสาวกอดสอดรักดวงวิญญาณทุกดวงจงมารับเอาส่วนบุญกุศลที่ผู้ข้าอุทิศไปให้ขอทุกคนมั่งมีสีสุขห้าหูสี่ตาจงเปิดทิศเปิดทางวันเสียชีวิตของฮันนี่ศรีสารอะไรรักฮันนี่ศรีสารขอทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยถ้าดวงวิญญาณตรงนี้มีจริงก็เปิดที่เปิดทางขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะคะขอให้รวยเด้อพินเด้อเป็นนางฟ้าที่ใจดีเป็นนางฟ้าที่ใจบุญขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆเลขที่สรุปเนาะ อันนี้เลขปิงปอง3ตัว386อันนี้เลขวันเสียชีวิตของแม่ฮันนี่ศรีสารเพิ่นเสียชีวิตวันที่ 26 กุมภาพันธ์เอาเป็นอย่างคือตรง 421 เลขแม่ฮันนี่เสียชีวิตก็คือจากไป 21 ปี 4 วัน 21 ปี 4 วันทำไมคือมันคือตรงแบบนี้เนาะพินเนาะ
ตรงกันเลยเนาะ
ตรงเพิ่นตายอายุ 21 ปี 4 วันจริงๆนะค่อยฟังประจำเลยจ้ะและลูกปิงปองเราหยิบได้ก็ 12 เนาะ
ค่ะ
12 ก็ 21 และเลขอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเลขหลวงปู่เลขแม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำนะเพิ่นให้ อันนี้เฮาก็มูจักเนาะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากให้โปรดผ่านทุกคนเพราะว่าเป็นเดือนเสียชีวิตของเพิ่นเพิ่นก็อยากให้คุณมาร่วมทำบุญเยอะๆนะ
วันนี้เราไปต่างประเทศได้หรือไปไทยก็ได้เนาะ
ค่ะไทยก็ได้อะไรก็ได้ต่างประเทศได้
60 นะคะไปไทยได้ไหม ได้เนาะ
แต่ แต่ เพิ่นมีแต่นะแต่คำเดียว ไม่รู้ว่าแต่อะไรนะ ค่ะขอทุกคนร่ำรวยร่ำรวยขอได้แต่สิ่งดีแม่ฮันนี่กับปู่ดำเพิ่นบอกว่าแต่กับคุณยายปากแดงศรีอีสานขอทุกคนมั่งมีสีสุขมันก็ตรงเลขวันเกิดวันเสียชีวิตของฮันนี่ศรีอีสานเป็นหยังมันขึ้นมาดลจิตดลใจตรงแท้เนาะเสียชีวิตอายุ 21 ปี 4 วันวันที่ 26 กุมภาพันธ์เกิดวันที่ 22 ตุลาคมเลขหลักกิโลก็ 226 เลขแม่ฮันนี่ศรีอีสานมีแต่2ทั้งนั้นนะ ค่ะมีแต่2ทั้งนั้นเป็นหยังมันคือตรงแท้ตรงกับเลขวันตายเพิ่นเลยเนี่ย2 2 1 4 2 4 2 2 1 4 2 4 2 ค่ะ
ขอให้เฮงๆปังๆนะครับแม่ครับ
ปังๆนะคะ
สวัสดีครับ